กลางวันเนาะก็จะเป็นแบบบอกหมดมีทั้ง บี ที ซี มีทั้งเซตอะไรพวกเนี้ยอ่า
เดี๋ยวผมจดไปเรื่อยๆว่า
อ่า
เราค่อยมาแก้อะไรตรงไหนพี่ Live ปกติของพี่ได้เลยนะ
โอเคได้ทำไมมันตึงๆเก่งๆวะ <laughs> ลีอยู่ว่าลีฮัลโหลได้ยินเสียงไหมเอ่ย
อยู่ครับอยู่อยู่ได้ยิน
โอเคมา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 
อยู่ครับอยู่ อยู่ได้ยินพี่
อ่าเราลอง Live ดูนะให้บิ๊กเขาแก้ดูนะอ่าอ่ะเริ่มแล้วโอเคครับสวัสดีครับผมมาเจอวันนี้มาเจอกันไวหน่อยเนาะวันนี้เจออยู่กันครบไหมเอ่ยอ่าผมก๊อฟเดลีอาจารย์วิทย์นะครับผมในวันเปอร์เซ็นต์ทิสนะครับผมมาเรามาดูกันตลาดเหมือนเดิมทองยังน่าเบื่อเหมือนเดิมอืมมีคนเข้ามาไหมวันนี้เข้ามาไวนิดนึงอ่าปกติจะมาสองทุ่มเนาะวันนี้ขอแอบมาไวก่อนมา test มา test เดี๋ยวจะปรับปรุงเรื่อง TikTok อ่ะ TikTok มาแล้วเนาะก็อ่ะวันนี้ indicator ของเรายังขึ้น sell อยู่นะ indicator เราขึ้น sell อยู่นะเราใช้ indicator ชื่อว่า one percentage นะครับผมอ่าก็ใครอยากใช้ต่อ ไอ บี นะครับผมแล้วก็ทักมาได้เลยแล้วก็ขึ้นหน้าจออย่างนี้อ่า indicator ตัวนี้มีความแม่นยำอยู่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะตั้งแต่เราใช้มาปีที่แล้วเนี่ยเรา cut loss อยู่ สอง ครั้ง ครั้งแรกคือวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง เนาะปีที่แล้ว และปีนี้ยังไม่เคยโดน cut loss สักครั้งนะครับผมก็คือมีความแม่นยำสูงนะอ่าก็ indicator มีอยู่ สอง ส่วนก็คือส่วนแรกก็จะบอกว่า buy หรือ sell ตอนไหน แต่เราจะไม่เข้า entry นะ เราจะเราใช้เป็นคำว่า focus เอา ถ้ามันขึ้นล่าสุดว่า sell
พี่ในห้องดิสไม่ได้ยิน
พี่ในห้องดิสไม่ได้ยินเหรอพี่
เราได้ยินไหมอ่ะอาจารย์วิทย์ยังน่าจะไม่ได้ยิน โอเคอ่าถ้ามันขึ้นคำว่า sell เนาะเราก็ใช้อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้ band นะครับในการ sell นะ ถ้ามันขึ้น buy เราก็ใช้ส่วนอ่า band buy ก็คือจะมาดูก่อน ถ้ามันตอนนี้มันขึ้น sell เนาะให้เรามาดู band อีกที band เนี่ยเกิดจากอ่ะพูดเกริ่นก่อน indicator ตรงนี้ตรง sell กับ buy เนี่ยมันเกิดจาก dashboard อ่าเราผมผมใส่ค่า indicator indicator ต่างๆ ที่มัน correlation กัน เช่นอ่า momentum การ breakout อ่า volume แล้วก็อ่า เอ ดี เอ็กซ์ พวกเนี้ยถ้าค่าต่างๆ มันให้ sell มันจะขึ้น sell นะ ถ้าค่าต่างๆ มันให้ buy มันก็จะขึ้น buy อย่างล่าสุดเราอ่ามันขึ้น sell ตลอดเลยเนาะอ่ายังไม่ขึ้น buy นะครับ ขึ้น buy ก็อ่าช่วงนี้เห็นไหมอ่าก็ตลาด sideway อยู่นะก็อ่าแล้วอีกสองอีกส่วนหนึ่งก็คือเราใช้เทรดตรง band เนาะเห็นไหมก็จะมี band สีเป็นเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเป็นสีเส้นสีเหลืองใช่ไหมเส้นสีเหลืองนี่คือ อี เอ็ม เอ ห้านะส่วนเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยผมใช้อ่าค่าเฉลี่ยแท่งเทียน สิบสี่ แท่งเทียน คล้ายๆเป็นหลักการ เอ ที อาร์ นะไม่ใช่ Bollinger Band นะอ่าเป็น indicator ที่คิดขึ้นมาเองนะครับผมชื่อ one percent นะก็อ่ายกขึ้นไปจากเส้นกลางนะครับผมแล้วก็ยกลบลงมาจากเส้นกลางนะถ้าสัญลักษณ์ขึ้น sell เราก็คือรอมันขึ้นไปเกี่ยว sell เนาะแล้วเราก็ให้ sell อ่าถ้าสัญลักษณ์ขึ้น buy แล้วก็รอให้มันเกี่ยวข้างล่างแล้วค่อยขึ้น buy นะถ้าใครยังใช้ไม่เป็นให้ใช้คำว่า one percentage touch นะครับผมมันจะบอกจุดเข้าเลยก็คือพอมันให้พอมันแตะปุ๊บมันจะเขียนคำว่า entry sell เลยเห็นไหมอ่าเราก็ทำกำไรได้เก็บขึ้นมาอ่า entry buy ได้อย่างเงี้ยมันก็จะเด้งนะอ่าซึ่งเทคนิคนี้ indicator นี้เหมาะกับการเก็บเก็บสั้นมากนะครับผมถ้าเก็บ สองร้อยห้าสิบ จุดยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะตั้งแต่ต้นต้นปี อ่าผมทำ master trade ไว้ที่ Exness นะก็บวกประมาณเดือนละประมาณ ร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่าตอนนี้ทำที่อินเตอร์บวกไป เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม พันเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้จริงๆ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะ โอเค ใครอยากใช้ใช้ได้นะ แล้วก็อ่ะถ้าสมมุติเราไม่ใช้ส่วนของ indicator นะ เราจะใช้หลักการเทรดของ Wyckoff เหมือนเดิม หลักการเทรดของ Wyckoff นะก็ผมไล่ list ให้ดูตลอดนะ ก็เราใช้หลักการ Dow Theory นะครับ อันดับแรกก็ Dow Theory ตอนนี้เทรนหลักยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ เราไล่ list อ่าการ breakout การอะไรขึ้นมาเห็นไหมอ่ากราฟใน เอ็ม สิบห้า ยก low ขึ้นมาตลอดก็เป็น higher low ตลอดนะ ยังไม่เสียโครงสร้างนะ ก็ผมมองไว้ว่าวันนี้มันจะ sideway เหมือนเมื่อวาน เพราะเราใช้ค่าเฉลี่ยอดีตของเมื่อวานมาดูเนาะอ่าตอนนี้มันยัง sideway อยู่นะ ถ้ามันเบรกกรอบขึ้นมา ผมคิดว่าตอนเนี้ยตลาดตั้งใจนะ ตลาดตั้งใจบีบกรอบ sideway เมื่อวานก็ sideway แล้วก็บีบกรอบแตกอ่าวันนี้ก็ sideway เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจุดที่ได้เปรียบของเราจริงๆคือผมแนะนำว่าเรามาลงมารับที่ swing higher low ตรงนี้กับ higher high ตรงนี้ตี Fibo ไปนะ จะเจอสวิงตรงเนี้ย Fibo ค่าที่มันน่าสนใจก็คือค่า หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก แล้วก็ตี trend line ไปอีก จะเห็นว่าโซนเนี้ยอ่า ห้าศูนย์สามแปด กับ ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด เป็นจุดที่น่าเข้านะครับผม แล้วก็cut loss ทุกกรณีถ้าหลุด higher low ตรงนี้ ถ้าหลุด higher low ตรง higher low ตรงนี้ปุ๊บกราฟจะเป็นขาลง เราก็จะขายทองแท่งที่เราสะสมกันมาทิ้งนะ ออกไปก่อนนะ อ่า เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเรื่องกันแค่นี้นะ โอเค TikTok สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผม
ใช่
อ่า ขอบคุณครับอ่ะเราเข้ามาดูได้ เห็นไหมเห็นกราฟไหมกราฟอาจจะ sideway เส้นตรงนิดนึงนะ เห็นไหมโอเค ก็เดี๋ยว ถ้ายังไม่หลุดนะ ผมมองไม่หลุดนะ ผมยังมองขึ้นนะ แต่ว่า indicator ให้เก็บสั้นก็คือให้เก็บ sell เห็นไหมแต่วันนี้วันนี้ก็คือเริ่มต้นขึ้นมาวันอ่าวันนี้เนาะวันนี้อ่าสัญญาณเรามา สอง ครั้งละให้เก็บ sell สองครั้งละก็ใครเก็บ sell ก็จะได้ประมาณถ้าเก็บสองร้อย สองร้อยห้าสิบจุดสองครั้งก็ ห้าร้อย จุดแล้วนะ ก็เก็บสั้นๆก็ได้อยู่ละผมก็เก็บไปนะอ่าก็เห็นอยู่อ่าแล้วก็หน้าจอเล็กๆตัวนี้ก็ที่ทำตัวเล็กก็คือเป็นพอร์ตนะผมเริ่มต้นอ่าเริ่มเทรดพร้อมกับทุกคนเลยร้อยดอลเนี่ยจะออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยใช้indicator ดอดาวการนะครับผมแล้วก็ใช้คู่กับไอ้ตัวนี้นะ band นะครับผม band ในการเทรดนะแต่ก็มันเป็น semi auto E A เนาะไม่จำเป็นที่จะมันมันเป็น อี เอ ที่เราเลือกเทรดได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องกดแบบ คือมันไม่ใช่ auto E A อะเราเลือกกดได้ อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย indicator มันให้ sell ก็จริงแต่ถ้าเรามองเทรนว่ามันยังเป็นยก low อยู่ในใจผมมอง bias ขึ้นนะ ผมก็จะไม่กด sell นะนึกออกปะก็จะรอกด buy เอา ก็โซนที่น่ากด buy ก็คือ สอง โซนนี้ แล้วก็cut loss ที่ สี่เก้าแปดเจ็ด ทุกกรณีนะ ทุกกรณีอ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็มานั่งดูเนาะนี่คือทองเนาะก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก เราข้ามไปดูตัวอื่นก่อนก็ อ่ะบิตคอยที่เราดูไว้ตอนเช้าว่ามันจะ sideway up ขึ้นเนาะเห็นไหมอ่ะก็ sideway up ขึ้นมาก่อนเนาะเห็นไหมเมื่อเช้าก็น่าจะโดนหน้าทุน แต่ว่าเรามองไว้แล้วว่ายังไม่น่ากดนะ ยังไม่น่ากดส่วนบิตคอยยังใช้ indicator ไม่ได้นะครับผมเรามองว่าบิตคอยถ้าเราดูโมเดลเหมือนเดิมนะย้ำตลอดทุกวันนะว่าโมเดลตรงเนี้ยกราฟตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเล่นลอกกันบ้านกันมาอ่าเราอยู่ในช่วง phase นี้นะของ phase phase เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสอง นะอ่ากราฟทำตัวเหมือนอย่างนี้เลยทำ new high เสร็จปุ๊บตบลงหลุด low เห็นไหมแล้วก็ sideway แล้วก็เดี๋ยวทิ้งดิ่งลงมาอีกทีนะ โอเคนะครับผมอืมเสียงปี๊ดเลยหมาพุดเดิ้ลบ้านผม โอเค ก็เหมือนเดิมเราอยู่ในโซน sideway ตรงนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นจบ sideway มันจะทิ้งดิ่งลงมานะ ตอนนี้กราฟก็ยังทิ้งดิ่งลงมานะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะลงทุนบิตคอยผมแนะนำว่ารอให้มันกินเส้นสีส้มนี้ก่อนนะ ซึ่งคราวที่แล้วมันก็กิน liquidity ตรงหนึ่งก่อนนะ ค่อยลงมานะครับผม อ่า เราก็จะรอให้มันกินตรงเส้น สี่หมื่นแปดพัน แล้วค่อยลงทุนนะ เหมือนเดิม โอเค อ่ะ วันนี้มาย้ำนิดนึง ดูหุ้นไทย หุ้นไทยเต็มแท่งนะ บอกตลอดนะว่าให้ขาขึ้นไม่ต้องกลัวนะ ขึ้น ขึ้นมาตลอดนะ บอกทุกวันนะ อ่า ดูทั้ง Facebook ผมด้วยหรืออะไรด้วยนะ หรือว่าอะไรก็ได้ ผมอวดกำไรแล้วนะ ก็วิ่งวิ่งกระฉูดนะ วิ่งวิ่งกระฉูดทุกวันนะครับผม อ่า วิ่งกระฉูดนะกราฟที่เชียร์ อ่า แล้วก็วันนี้ก็ตัวที่ผมบอกว่า Monopoly ดีสุดก็เริ่มเบรกเห็นได้ชัดนะครับผม อ่า ใครดู Live กดเลือกได้นะ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับหุ้นไทยนะ ผมไม่ได้เชียร์ให้มันผิดกฎหมาย เทรดเองนะ เทรดเองเข้าเองโชว์เองใคร แต่ถ้าใครอยากตามเรื่องของคุณเลย <laughs> แล้วแต่นะครับผม อ่า แล้วก็ทูบอกแล้วว่าตาม Advance ไป All Time High คือขออวยตัวเองหน่อยว่ามันแม่น มันถูกทางทุกตลอดนะ โอเค เห็นไหมใครเข้ามาดู โอ้หายหมด <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวดูวันนี้วันนี้ผมมานั่งฝึกเล่นเนาะฝึกเล่นไอตัวอ่าคู่เงินเนาะคู่เงินคู่เงินก็มองขึ้นเนาะก็วันนี้ก็เทรดเล่นๆนะก็ได้บวกไป สี่ร้อย ดอลใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะก็เล่นตามที่บอกว่าตอนเช้าที่มันอยู่ตอนเช้านะว่ามองขึ้นมันก็ขึ้นนะมองขึ้นอ่า U shape มองลงเห็นไหมอ่าลงเท่งมาเลยเลยอ่าโอเค แต่ว่ายังไม่ทำ mark ไว้ให้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปผมจะทำ mark แล้วก็แคปลงกลุ่มให้นะครับผม ก็ที่ยังไม่แคปลงกลุ่ม เพราะว่ามันยังไม่มั่นใจในการเทรดคู่เงินอ่าไม่ได้เทรดนานอ่าขอ warm ก่อนขอ warm ก่อนอ่าส่วน ดี เอ็กซ์ ว่าอ่าตอนกลางคืนมาตลาดตลาดสองทุ่มมันมาดีเนาะมาดีเนาะแต่ว่าก่อนนั้นก็กดลงทั้งวันนะอ่าโอเค เดี๋ยววันนี้โค้ชลีเรามีข่าวกันไหมเอ่ย
ก็เดี๋ยววันนี้มีข่าวนะครับสองทุ่มครึ่งนะทุกคน
ก็เดี๋ยววันนี้มีข่าวนะครับสองทุ่มครึ่งนะทุกคน
คิดข่าว
พระเอกของเราวันนี้นะครับก็คือข่าวเกี่ยวกับตัวเลข
พระเอกของเราวันนี้นะครับก็คือข่าวเกี่ยวกับตัวเลข
แรงงานนะครับ unemployment claim นะครับ
แรงงานนะครับ unemployment claim นะครับก็คือขอรับ
ก็คือ ขอรับ โดยเชยว่างงานนะครับสองทุ่มครึ่ง
โดยเชยว่างงานนะครับสองทุ่มครึ่งก็
ก็ ตอนนี้ประมาณทุ่มสี่สิบแล้วก็อีกประมาณสี่สิบนาที
ตอนนี้ประมาณทุ่มสี่สิบแล้วก็อีกประมาณสี่สิบนาที
ก็เดี๋ยว
นะครับ ก็เดี๋ยว
ไอเอฟ เอ็กซ์ Book เอ้ยอะไรครับ
รอรอกันอีกทีก็ได้
รอ รอกันอีกทีก็ได้
เออเดี๋ยวฟังพี่ก๊อฟไปก่อนก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวเราฟังพี่ก๊อฟไปก่อนก็ได้ครับ
ก็วันนี้พี่อาจจะไม่อยู่นิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยว
อ๋อเออโอเคเดี๋ยว
อ๋อ ๆเออโอเคเดี๋ยว
วิเคราะห์ไว้ให้ก่อนแล้วเราจะได้เล่นกันแต่ว่า
วิเคราะห์ไว้ให้ก่อนว่าเราจะได้เล่นกัน แต่ว่า
เออเดี๋ยวอาจจะลง
เอ่อ เดี๋ยวอาจจะลง
เออพี่ไม่อยู่อะเราอาจจะได้ลงไลฟ์ก่อนแต่ว่า
พี่เอ่อพี่ไม่อยู่อะเราอาจจะได้ลง Live ก่อนแต่ว่า
ก็ใครอยู่ใน Discord ก็เดี๋ยว
ก็ใครอยู่ใน Discord ก็เดี๋ยว
เทรดไปด้วยกันนะครับผมยังอยู่ในดิส
เทรดไปด้วยกันนะครับผมยังอยู่ในดิส
วันนี้ข่าวอยู่สองทุ่มครึ่งเนาะ
ก็
ครับ ก็
สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งพี่
สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งพี่
วันนี้ผมไม่ได้ Live เนาะไม่ได้ Live อาจจะไม่ Live ใครอยากจะเข้ามาเทรดร่วมกันก็เหมือนเดิมครับผมโค้ชลีอยู่กลางคืนตลอดนะเห็นไหมเราก็เนี่ยวันนี้ผมมาไวนิดนึงก็ในกลุ่มยังงงๆอยู่ส่วนอาจารย์วิทย์น่าจะคิดว่า <laughs> ผมยังไม่มานะเข้ามาเสร็จยังไม่รู้อาจารย์วิทย์อยู่ไหมเอ่ยอาจารย์วิทย์ยังไม่เปิดไมค์นะอ่า
ปิดไมค์ไปแล้ว
ปิดไมค์ไปแล้ว
อ้าวมา
มาแล้วเหรอโอเคอาจารย์วิทย์เป็นไงบ้าง
อามาแล้ว
ตอนแรกผมไม่ได้ยินเสียงตอนแรกผมไม่ได้ยินเสียง
ตอนแรกผมไม่ได้ยินเสียงตอนแรกผมไม่ได้ยิน
อ่าโอเค
จะค้าง
เสียง
เฮ้ย มันจะ จะค้างว่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเปิดห้อง
ได้ละ
Discord ดูก่อนโอเคอาจารย์วิทย์มาแล้วเนาะอาจารย์วิทย์เป็นไงก็วันนี้ยัง
ได้ละ
sideway เหมือนเดิมเนาะยังไม่ไปไหนเลยอยู่เฉยๆทั้งวัน
ไม่มียังไม่มีอะไรอัปเดตเลยครับยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม
ไม่มียังไม่มีอะไรอัปเดตเลยครับยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม
โอเค อาจารย์วิทย์ยังไม่ใช้หน้าจอก็ไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็รอชนข่าวอีกทีแล้ว
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
กันครับผมแล้วเป็นไงคู่เงินกำไรไหมวันนี้
ใช่ ใช่
มันก็ sideway เนาะอืม sideway ทุกคู่เลย
ไม่ได้เข้าเลยครับ
sideway
ยังไม่ได้เข้าเลยครับ
ก็จริงๆโซนที่
ก็จริง ๆโซนที่
เราวิเคราะห์กันไว้เมื่อเช้าเนาะมันก็แบบ
เราวิเคราะห์กันไว้เมื่อเช้าเนาะมันก็แบบ
มันก็วิ่งอยู่ในกรอบอะวันนี้ราคามันไม่ได้ไปไหนนะ
มันก็วิ่งอยู่ในกรอบอะวันนี้ราคามันไม่ได้ไปไหนเนาะมัน
ตั้งแต่เราไลฟ์จบยังไม่มีสัญญาณเลยเนาะสัญญาณไม่แตะเลยเนาะ
สะสมตัวอยู่
อืม
ยังไม่แตะ
ไม่แตะเลยเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ไม่แตะเลยก็โอ้แต่มันก็วิ่งสะบัดขึ้นลง
ใช่ๆ
สองพัน จุดนะนิ่งเป็นเส้นตรงเลยก็โอเคอยู่เฉยๆกันก่อนเนาะก็ถ้าได้ราคาดีก็สามแปดหนึ่งเจ็ดเนาะราคาร้อยแปดเจ็ดถ้าอยากเล่นสั้นใช้
อืม
indicator ครับผมสบายถอดสมองอ่าส่วนใครอยากจะเข้าสู่อ่าด้าน
อืม
ไอ ซี ที ตอนนี้อาจารย์วิทย์เปิดสอนอยู่นะครับผมเข้าห้อง Discord แล้วก็ไปห้อง ไอ ซี ที อาจารย์วิทย์เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมห้อง ไอ ซี ที เนี่ยอ่าอ่าอาจารย์วิทย์พร้อมสอนยังเอ่ยวันนี้
เออเออเราจะเราเราจะเรียนกันแบบนี้นะครับเราจะเรียนเป็นเสาร์อาทิตย์นะ
เออเออเราจะเราเราจะเรียนเป็นแบบนี้นะครับเราจะเรียนเป็นเสาร์อาทิตย์นะ
เอาเสาร์อาทิตย์เหรออ๋อสบาย
สองวัน
เสาร์อาทิตย์สองวัน
เลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นเสาร์อาทิตย์สองวันครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเสาร์อาทิตย์สองวันครับ
เราของเงื่อนไขสมัครต่อ ไอ บี หน่อยเนาะอย่า <laughs> เติมเงิน
ใช่เป็นเสาร์อาทิตย์สองวันครับ
ใช่เป็นเสาร์อาทิตย์สองวันครับอ่า
นิดนึงเติมเงินนิดนึง
วันละสามชั่วโมง
เออ
วันละสามชั่วโมง
โอเคครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวใครใครใครวันนี้ผมไม่อยู่เนาะใครอยากเทรดกับอาจารย์ลีก็ฟังข่าวเข้ามา Discord นะครับผมเข้ามาระดมคนเข้ามา Discord กันให้หมดก่อนเพราะว่า Discord มันไม่ดีเลยอ่าพากดเวลาทันทีปุ๊บกดกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
อา <chuckles>
อืม
น่าจะดีกว่ากล้องไปไหนอ่าสวัสดี
อืม
ก็หวดกันทุกคืนนะครับตีสองตีสาม
<clears throat> ก็ หวดกันทุกคืนนะครับ ตี สองตีสาม
กับน้องต้านะครับแล้วก็
นั่นแหละ กับน้องต้านะครับแล้วก็
มีแวะเวียนกันเข้ามาบ้างเข้าเข้าออกๆแต่ว่าต้านี่อึดถึกสุดอยู่กับผมตลอด
มีแวะเวียนกันเข้ามาบ้างเข้า ๆออก ๆ ครับ แต่ว่าต้านี่อึดถึกสุด อยู่กับผมตลอด
อืมอืม
ครับผม
อ่ะก็เดี๋ยวผม
นะ ก็เดี๋ยวผม
ไอ้นี่ข่าวให้ให้แนวทาง
ไอ้นี่ข่าวให้ให้แนวทาง
ละกันครับ
ให้ละกันครับ
ก็สำหรับข่าววันนี้ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับก็
ก็สำหรับข่าววันนี้ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับก็
เป็นข่าว unemployment claim นะครับก็คือเป็น
เป็นข่าว unemployment claim นะครับ
ตัวเลข
ก็คือเป็นตัวเลข
ขอรับเงินชดเชยว่างงานนะครับเป็นตัวเลขเกี่ยวกับแรงงานซึ่งตัวเลข
ขอรับเงินชดเชยว่างงานนะครับ เป็นตัวเลขเกี่ยวกับแรงงานซึ่งตัวเลข
แรงงานเนี่ย มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเฟ้อ
แรงงานเนี่ย มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเฟ้อ
นะครับเงินเฟ้อก็จะไปเกี่ยวข้องกับชุดข้อมูลที่เฟดจะใช้ประกอบการตัดสินใจในการลดอัตราดอกเบี้ย
นะครับ เงินเฟ้อก็จะไปเกี่ยวข้องกับชุดข้อมูลที่เฟดจะใช้ประกอบการตัดสินใจในการลดอัตราดอกเบี้ย
นะครับเป็น Data ส่วนส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดที่เขาจะเอาไปคิดนะครับ
นะครับเป็น Data ส่วนส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด ที่เขาจะเอาไปคิดนะครับ
เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะเราก็ดูข่าวแล้วเราก็เก็บข้อมูลไป
เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะเราก็ดูข่าวแล้วเราก็เก็บข้อมูลไป
นะครับแล้วเราจะได้คาดการณ์ได้นะครับว่าแนวโน้มทิศทางเป็นยังไง
นะครับ แล้วเราจะได้คาดการณ์ได้นะครับว่าแนวโน้มทิศทางเป็นยังไง
ในอนาคตนะครับ
ในอนาคตนะครับ
ซึ่ง อย่างที่ไลฟ์กันมานะครับดูข่าวกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วหรือเดือน
ซึ่ง อย่างที่ ไลฟ์กันมานะครับ ดูข่าวกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วหรือเดือน
ประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับ
ประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับ
ก็ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในส่วนของแรงงานเนี่ยก็
ก็ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในส่วนของแรงงานเนี่ยก็
มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ว่าขยาย
ว่าขยาย
เขาเรียกว่าเบาๆลงแบบเย็นๆลงแล้วกัน
เขาเรียกว่าเบาๆลงแบบเย็นๆลงแล้วกัน
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นเมื่อวานเราล่าสุดก็คือที่พูดไปเมื่อเช้านะครับเมื่อวานนี้ข่าวสามตัวนะครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นเมื่อวานเราล่าสุดก็คือที่พูดไปเมื่อเช้านะครับเมื่อวานนี้ข่าวสามตัวนะครับ
ที่เกี่ยวกับแรงงานนะครับในเรื่องของ average hiring earning นะครับ
ที่เกี่ยวกับแรงงานนะครับในเรื่องของ average hiring earning นะครับก็
ก็ ตัวเลขค่าแรงก็โอเคนะครับปิดเขียวได้
ตัวเลขค่าแรงก็โอเคนะครับ ปิด เขียวได้
non farm เองนะครับ การ
non farm เองนะครับการอัตรา
อัตรา การจ้างงานเนี่ยก็ดี
การจ้างงานเนี่ยก็ดี
นะครับเมื่อวาน แล้วก็
นะครับ เมื่อวาน แล้วก็
อัตรา
อัตรา
ว่างงานทุกอย่างดีหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับในเรื่องของคนที่ขอรับเงินชดเชยว่างงาน
ว่างงานทุกอย่างดีหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับในเรื่องของคนที่ขอรับเงินชดเชยว่างงานเนี่ย
ผมคิดว่าตัวเลข
ผมคิดว่าตัวเลข
เนี่ยชุดข้อมูลมันก็จะไหลตามๆกันก็คิดว่าตัวเลขวันนี้จะลดลงตามคาดการณ์นะครับดูพร้อมกันนะ
เนี่ยชุดข้อมูลมันก็จะไหลตามๆกันก็คิดว่า ตัวเลขวันนี้จะลดลงตามคาดการณ์นะครับดูพร้อมกันนะ
อันนี้ผมเปิดดูข่าวที่ Forex Factory นะครับคาดการณ์
อันนี้ผมเปิดดูข่าวที่ Forex Factory นะครับคาดการณ์
อยู่ที่สองร้อยยี่สิบอ่าสองร้อยยี่สิบสองเคนะครับ
อยู่ที่สองร้อยยี่สิบอ่าสองร้อยยี่สิบสองเค
รอบที่แล้วประกาศไว้สองร้อยสามสิบเอ็ดเคก็คือจะลดลง
นะครับ รอบที่แล้วประกาศไว้สองร้อยสามสิบเอ็ด เค ก็คือจะลดลง
นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะ
นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะ
ลดลงตามคาดการณ์
ลดลงตามคาดการณ์
ครับอันนี้ผม
ครับอันนี้ผม
คาดการณ์นะผมคาดการณ์เพราะยังไงก็ตามเราต้องรอตัวเลขจริงเผื่อเซอร์ไพรส์
คาดการณ์นะ ผมคาดการณ์เพราะยังไงก็ตามเราต้องรอตัวเลขจริงเผื่อมีเซอร์ไพรส์
นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ตัวเลขแรงงานเขาใน
นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ตัวเลขแรงงานเขาใน
ทั้งในฝั่งของ
ทั้งในฝั่งของ
ค่าแรงในฝั่งของ
ค่าแรงในฝั่งของ
ต้นทุน พี พีไอ อะไรทุกอย่างมันขยายตัวหมดเลย
ต้นทุน พี พีไออะไรทุกอย่างมันขยายตัวหมดเลย
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะส่งผลกระทบตามมาในส่วนของซี
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะส่งผลกระทบตามมาในส่วนของซีพีไอก็คือ
พีไอก็คือในเรื่องของฝั่ง
ในเรื่องของฝั่ง
ประชาชนเขานี่แหละในฝั่งของแรงงานในฝั่งผู้บริโภค
ประชาชนเขานี่แหละ ในฝั่งของแรงงานในฝั่งของผู้บริโภค
นะครับมันก็จะตามๆกันมา
นะครับ มันก็จะตามๆกันมา
ก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะเป็นไปตามคาดได้
ก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะเป็นไปตามคาดได้
คาดการณ์ก็คืออะไร
ก็เดี๋ยวเราลอง
จะ
ครับ
ดี เอ็กซ์ วายลงเนาะดี
ก็เดี๋ยวเราลอง
เอ็กซ์ วาย ลงเนาะ
ที
ใช่หากตัวเลขมันออกมาต่ำกว่าคาดนะ
ใช่ หากตัวเลขมันออกมาต่ำกว่าคาดนะ
ต่ำกว่าต่ำกว่าต่ำกว่าคาดเนี่ย
ต่ำกว่า ต่ำต่ำกว่าคาดเนี่ย
อันเนี้ยในฝั่งของดอลลาร์นะครับจะ
อันเนี้ยในฝั่งของดอลลาร์นะครับจะ
จะได้จะอาจจะแข็งค่าในช่วงแบบ short term หรือช่วงสั้นๆ
จะได้จะอาจจะแข็งค่าในช่วงแบบ short term หรือช่วงสั้นๆ
นะครับในระยะนี้นะครับส่วน
นะครับในระยะนี้นะครับส่วน
มันก็จะไปกดดันทองทำให้ทองอ่อนดอลลาร์แข็งนะดีเอ็กซ์วายแข็ง
มันก็จะไปกดดันทองทำให้ทองอ่อนดอลลาร์แข็งนะ ดีเอ็กซ์วายแข็ง
ตอนนี้ดี เอ็กซ์ วายเอาก็ sideway
แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาสูงนะครับสูงกว่า
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาสูงนะครับสูงกว่า
รอบที่แล้วเลยหรือสูงกว่าคาดการณ์
รอบที่แล้วเลย หรือสูงกว่าคาดการณ์เนี่ย
อันนี้ผมมองว่า
อันนี้ผมมองว่า
อันนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็น
ตัวเร่งเลยที่ทำให้ดันราคา
ตัวเร่งเลยที่ทำให้ดันราคาลง
นะครับส่วนเบรกหรือไม่เบรกเนี่ยอันนี้รอดูกันอีกทีเพราะข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่ข่าวชุดข้อมูลหนึ่ง
ไป นะครับส่วนเบรกหรือไม่เบรกเนี่ย อันนี้รอดูกันอีกที เพราะข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่ข่าวชุดข้อมูลหนึ่ง
ในเรื่องของแรงงานบ้านเขานะครับเรายังมี
ในเรื่องของแรงงานบ้านเขานะครับเรายังมี
ข่าวปัจจัยในเรื่องของทรัมป์ในเรื่องของ
ข่าวปัจจัยในเรื่องของทรัมป์ในเรื่องของ
ภูมิรัฐศาสตร์ข่าวสงคราม
ภูมิรัฐศาสตร์ข่าวสงคราม
ข่าวการค้าระหว่างจีน
ข่าวการค้าระหว่างจีนอีกมากมายนะครับที่จะเป็นตัวเร่ง
เอฟเฟกต์ในช่วง
นะครับอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ในช่วง short term
ครับยังไงรอติดตาม
ครับยังไงรอติดตามกันอีกทีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวเลขประกาศรอบที่แล้ว
แต่
สองร้อยสามสิบเอ็ด รอบนี้ สองร้อยยี่สิบสอง เค แสดงว่าตลาดรับรู้รับทราบไปแล้วนะครับว่า
ตัวเลขของสหรัฐเนี่ย
ว่า ตัวเลขของสหรัฐเนี่ย
รอบนี้จะ
ชดเชยว่างงานรอบนี้จะน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้ามันจะลงได้แรงๆจริงๆเนี่ยวิ่งได้แรงๆหลายๆพันจุดจริงๆเนี่ยมันจะต้องต่ำกว่าคาด
จะต่ำกว่ารอบที่แล้วไม่ได้
จะต่ำกว่ารอบที่แล้วไม่ได้ต้องต่ำกว่าคาดนะครับเทรดเดอร์นักลงทุนเขารับทราบไปแล้ว เขาพอจะตีความได้จากชุดข้อมูลที่มันผ่าน
ก็ประมาณนี้
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็เอาไปปรับใช้กับ
แล้วก็เอาไปปรับใช้กับแผนนะครับ แล้วก็ระมัดระวังส่วนใครอยากเรียนรู้นะครับ
เรื่องข่าวเรื่องอะไร
เออเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนี่ยผมมีความคิดมีอะไรยังไงเดี๋ยวมาจอยกันใน Discord
เดี๋ยวผมแชร์ให้
ก็เดี๋ยวผมแชร์ให้ ประมาณนี้ของผมสั้นๆไม่มีอะไร
โอเคครับผม
อาจารย์วิทย์มีไหม
มีไหม
อาจารย์วิทย์มีไหม
แชร์ไหมสั้น
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับ sideway จัดจัดวันนี้
ๆ ก็
ไม่มีเลย
indicator เราแม่นนะให้ sell ถ้าถืออยู่มันก็แต่เก็บไปแล้วนะมันก็สะบัดอ่ะใคร run trend ตอนนี้รันทดอ่ะเออก็เก็บสั้นนะครับผมแยกเป็นสองพอร์ตนะพอร์ตพอร์ตเก็บสั้นกับ
แต่ถ้าสมมติน้ำหนักอะ
แต่ถ้าสมมติน้ำหนักอะน้ำหนักน้ำหนักวันนี้มีมีมีทาง sell นะครับ เพราะว่าผมให้แผนไว้ตอนบ่ายในห้องอ่ะผมให้แผนไว้ตอนแชร์หน่อยก็ได้อ่าแชร์หน่อยพี่ก๊อฟนิดนึงนิดนึงขอนิดนึง
ผมแชร์แผนไว้ให้ตอน
ผมแชร์แผนไว้ให้ตอนบ่ายในห้องพี่
มันไม่แบบเป๊ะนะ
มันไม่แบบเป๊ะนะ แต่ก็
แต่ก็เล่นแล้วอ่ะ
แต่ก็เล่นแล้วอ่ะคือมันขึ้นไปเกี่ยว high นี้แล้วครับ มันขึ้นไปเกี่ยว
แล้วอ่ะ
เจ็ดแปดแล้ว
เกี่ยวตรงเจ็ดแปด
มันขึ้นไปเกี่ยวตรงเจ็ดแปดตรงนี้แล้ว
ก็น้ำหนัก
ก็ก็น้ำหนักน้ำหนักแอบมองลงเหมือนกัน
แอบมองลงเหมือนกันครับเพราะ
แอบมองลงเหมือนกันครับเพราะว่าตรงเนี้ยไอ้ทองคำมันไปแอบทำ higher high ชุดนี้
แต่ว่า silver
แต่ว่า silver มันทำ higher high ไม่ได้
มันก็มีโอกาส
มันก็มีโอกาสที่จะเรียกหาสภาพคล่องข้างล่างนะเนี่ยทองคำวิววิวนะจ๊ะเนี่ย
แอบแอบวิวนิดนึงพี่
แอบแอบวิวนิดนึงพี่
เพราะว่ามัน
เพราะว่าเพราะว่ามันขึ้นไปตรงเนี้ยแล้วมันยืนไม่ได้เลยอ่ะแอบวิวนิดนึง
แต่ว่าพี่ในความคิดพี่มองตอนนี้พี่มองว่าทองคำกับอ่าเงินมันคนละกราฟแล้วอ่ะเงินมันขาลง แต่ทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ในความคิดพี่นะอ่า
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้ หรือว่าหรือหรือว่าทองคำแอบเป็นขาลงแบบไม่บอกกล่าว
มันไม่โกหกกราฟพี่มันกะโกหกกราฟค่อยคัด <laughs> อย่าเพิ่งไปคิดว่า bias มันจะตามเงินดิทองคำมีค่าของมันเองเงินมีค่าของมันเอง
ใช่ครับคือคือตอนนี้
ใช่ครับคือคือตอนนี้ผมมองในมุมมองผมมองว่าอย่างที่พูดไปพูดไปแหละว่าเงินมันไหลออกมาจาก asset ทุกตัวเลย แล้วมันเข้าดอลลาร์ก็คือคนไปถือเงินสดผมมองว่าทองอ่ะมันมีสิทธิ์ปรับตัวลงต่ำกว่านี้ได้อีก
ราคามันน่าสน
เพื่อให้ราคามันน่าสนใจ
ไปพร้อมกันผมว่าไปพร้อมกัน
แล้ว ใช่แล้วคุณก็จะกลับมาทยอยสะสมซื้อ
จริงๆเงินมันไหลไปที่ประเทศไทย
ลงไปก่อน
เชื่อผม
อ่าใช่ใช่ผมว่า
อ่าใช่ใช่ผมว่าใช่นะ
เกือบแล้ว
เฮ้ยจริง ๆ ตอนนี้ตลาดออสเตรเลียที่ที่พุ่งกระฉูดนะเหมือนกันนะเงินมันไหลเข้าอ่าเอเชียนะเอเชีย อ่าเอเชียนะออสเตรเลีย
เอเชีย
เอเชีย
เอเชียใช่ไหมอาจารย์ลี
เออมันอยู่ระหว่างคาบสมุทรคือคนเออเป็น
เออมันอยู่ระหว่างคาบสมุทรคือคนเอ่อเป็น
เชื้อสายเป็นยิวเป็นฝรั่ง
เชื้อสายเป็นยิว
แต่ตอนนี้ตอนนี้
แต่ว่า
เป็นฝรั่ง
ฝรั่ง
อยู่คาบ
แต่ว่า
กำลัง
ระหว่าง
อยู่
ฝรั่งกำลัง
เอเชียเขาเลยตีเป็นเอเชียไหม
คาบระหว่างเอเชียเขาเลยตีเป็นเอเชียไหม
ฝรั่งกำลังติดตามพลังประชาชนอยู่นะครับผมเขาก็เลยมาลงทุนในประเทศไทย
ไหลอยู่แล้ว
<laughs> ขายทอง
ไหลอยู่แล้ว
ฟันโฟนักลงทุนฝรั่งต่างชาติจีนเขารู้มาโคไทยอยู่แล้วนะครับว่า
fund flow นักลงทุนฝรั่งต่างชาติจีนเขารู้ macro ไทยอยู่แล้วนะครับว่า
หุ้นไทยเรามันขึ้น
หุ้นไทยเรามันขึ้นกับ
รัฐบาลชุดไหนก็ว่าไป
รัฐบาลชุดไหนก็ว่าไป
โอเค ครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนึงติดธุระแต่ว่าผมกำลังจะสร้าง
ครับ
community ที่อยู่ใน Discord นะครับผมเข้ามาเถอะจะมีเซอร์ไพรส์ community ใน Discord ผมมั่นใจในฝีมือการเทรดหุ้นทั่วโลกมากเลยอย่างน้อยมีประโยชน์เรื่องผมกับอาจารย์ลีเนาะก็มีประโยชน์เคยเป็น Marketing หุ้นมาก่อนเดี๋ยวเราจะคัดหุ้นทั่วโลกที่มันดีอย่างไทยก็จะคัดเซ็ตห้าสิบและจะคัดเซ็ตห้าสิบตัว top อีกทีใส่เข้าไปไว้ใครสนใจเข้าไปนั่งดูได้ทำไมเราสนใจให้ข้อมูลทุกอย่างในหุ้นอเมริกา เอส แอนด์ พี ไม่เอาเนาะมันเยอะไปเราเอาแค่ ยู เอส สามสิบ พอเนาะคัดไปถ่ายให้
อืม
หุ้นต่างๆนะครับผมเข้ามา
อืม
Discord เข้าได้นะครับไม่ได้คิดตังค์ต่อ ไอ บี นิดนึงเนาะช่วงไหนเราโยกเงินเข้าทรัพย์สินที่มันทำกำไรได้เราโยกกันเถอะเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ว่ามีประโยชน์กับคุณที่เข้ามาแน่นอนอ่าช่วงไหนที่ทรัพย์สินพวกนั้นมันเล่นเป็น timing เป็น cycle นะมันเล่นได้แป๊บเดียวเราก็โยกกลับมาเล่น forex เล่นทองกันเหมือนปกติทำ cash flow เล่นไปเรื่อยๆอ่าอย่างนี้นะครับไม่งั้นเรา
อ่า
อ่า
ก็จะไม่รวยเนาะเราสามารถทำได้ โอเควันนี้ขออนุญาตเข้ามา test การ Live เฉยๆเนาะก็แจ้งเฉยๆเดี๋ยวเจออีกทีพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันทุกเที่ยงนะครับผมแล้วก็ไปลุ้นกันว่าเซ็ตมันจะวิ่งไปถึงเท่าไหร่ใครใครยังไม่เปิดพอร์ตไม่ได้แล้วนะมันเบรกขนาดนี้บอกไว้ก่อนนะตกรถนะผมเชียร์มาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอืมก่อนเลือกตั้งอืมไม่หยุดแล้วก็กระหึ่มเลยเห็นไหมบอกแล้วผมไม่ได้มองเลือกตั้งนะผมมองกราฟกราฟไม่หลุดมันเบรกเห็นไหมเทคนิค
<chuckles>
Dow Theory ใครสนใจเทคนิคนี้อยากเรียนรู้จริงๆเดี๋ยวเข้ากลุ่มมาผมผมสอนในกลุ่มแล้วไลฟ์สอนด้วยแต่ผมไลฟ์ไปด้วยผมทำคอนเทนต์ไปด้วยอาจจะยืดยาวนิดนึง อ่าเนาะเพราะว่ามีคนถามมาเหมือนกันว่าให้เริ่มดูจากไลฟ์ไหนผมก็บอกไม่รู้ไลฟ์ทุกวันเลยวันละสองรอบ <laughs> เดี๋ยวจะเริ่ม list ให้ดีๆใหม่เนาะโอเคครับผมก็ใช้ด้วยกันแต่ก็
<laughs>
น่ะลองมาดูได้ครับผมใครใครอยากจะเทรดลุยนะก็มีหลายคนแล้วเนาะก็ดูย้อนหลังก็ทักทายกันหน่อยนะครับชอบเตะอะไรหรือเปล่าแชร์หน่อยก็ก็ว่ากันเนาะอ่ะวันนี้ขออนุญาตไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเจออีกทีมีการคุยงานอ่ะผมฝากอาจารย์ลีกับอาจารย์วิทย์ตอนเทรดเทรดด้วยเนาะ
อืม
แล้วมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตอีกทีเจอกันใน
ได้ครับ
ได้
Discord นะครับฝากอาจารย์
ได้
ได้ได้
อ่าลีส่งลิงก์ Discord เข้ากลุ่ม TikTok อะไร YouTube Facebook ให้หมดเลยเนาะอ่ะยังไงก็ได้ครับผม
ได้ครับ
เจอกันนะครับสวัสดีครับผมผมผมก๊อปลาไปก่อนเจอกับโค้ชลีกับโค้ชวิทย์อีกทีในห้องนะครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
มาในไลฟ์นะครับเจอกันใน
สวัสดีครับ
มาในไลฟ์นะครับ
Discord